สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคนครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างน้อยพาเพลิน สวัสดีวันอาทิตย์นะครับผม มา ชมการทำงานของช่างนะครับทำกำแพงเมืองจีนกำแพงแสงทองฟินแลนด์ครับพี่น้อง ตอนนี้ช่างกำลังเร่งมือพี่น้องเมื่อคืนฝนตกครับผมฝนหยุดตกประมาณ3 วันแล้วครับ ช่างกำลังเร่งมือไปเบิ่งว่าช่างเทศฮอดเสร็จแล้วครับพี่น้องไปชมบรรยากาศกันครับผม
มักอย่างดี
ครับพี่น้องตอนนี้ก็อยู่ด้านหน้านะครับด้านหน้ากำแพงด้านหน้าออฟฟิศผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ด้านหน้ากำแพงแสงทองฟินแลนด์ครับพี่น้องกำแพงแทงใจ นี่สร้างการเห็นงานแล้วก็แล้วผมวันอาทิตย์ช่างก็ทำงานช่างทำโดมก็ทำเหมือนเดิมนะครับ สร้างเฮ็ดโดมกับเฮ็ดที่เก่าครับพี่น้อง เฮ็ดโดม กำลังเร่งงานครับพี่น้อง วันรถแมคโครกับมาไถดิน นะครับไถดินแล้วก็ถมตรงที่น้ำซ้ออ่อนนะครับผม ไถเสร็จแล้วครับผมนี่ครับพี่น้อง อันนี้คือว่าประท่านนี่แล้วครับ จะไถแล้วก็ปรับระดับดินให้แน่นครับผมแล้วก็จะเทปูนครับผม ตอนนี้ นั่นนี้ช่างก็ฉาบจับเชื่อมเสร็จแล้วนะครับผมสวยงามมากครับพี่น้อง วันนี้วันอาทิตย์พี่น้องสร้างกับเฮ็ดงานที่เก่าครับพี่น้องช่างทำงานไม่ได้หยุดนะครับเป็นงานเหมาครับผม ไม่ได้หยุด กำลังเร่งมือครับผมยานฝนตกมาก่อน เร่งมือทำให้เสร็จก่อนนะครับผม ทำงาน ต่อเสา บ่เลิกสมบัติเขาเดี๋ยวออก
มันบ่งามครับเสามันบ่งาม
นะโอ้เสาเปื้อน
แม่น
อ๋อ
เพิ่นบ่มัก
โอ้มันคนละแบบเลยเนาะ
นี่อันนี้เสานี่มันมาตอกนั่นเพิ่นเสียบนี่
<laughs> ยกขึ้นนักก็ซื้อว่าวัน
โอ้
<laughs> เอาวันแล้วเรียบร้อยได้ว่าเข้าอย่างเดียววันเนาะ
อ้อมเขาแบบแค่4 โมงเช้านี่เด้
นี่ครับผมวันสร้างมันใส่เสาผิดพี่น้องได้เปลี่ยนเสาใหม่ครับผม
เสาบ่งาม
คนละแบบ
มันบ่งามนะมันเปลี่ยนมัน
โอ้เรียบร้อยแล้วพี่น้องวันนี้
เลยเปลี่ยน ว่ามันแม่นหมู่นี่เบิดแล้วว่าน
โอ้สายยึดอย่างดีเห็นปะ
ไปเบิ่งพุ่นมันมีอยู่8 ต้นแล้วมาเปลี่ยน้
โอ ครับผมครับผม
อันใดบ่ดีก็เปลี่ยนให้ละมันบ่งาม
แมนขอแพ้ครับผมแมนจัดเลยจัดเลย
ทางเลี้ยงสร้างอ่ะบ่เพิ่ม
<laughs> อันนี้ต้องคุยกับผู้รับเหมา
แม่นครับ
แม่นว่าไง นักแท้เด้อนั่นแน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 ่เล็กพริกขี้หนูนั่น ในพี่น้องซอสทำนี่นักแท้เลยครับผมเล็กพริกขี้หนู
เอา ตัวนี้ลงนี่ก่อนคือใกล้ๆเฮานี่ลง ลงแม่น เมื่อนี่ลงนี่ก่อน
ขามาเบิง
เอา
แง่งซอยกันครับพี่น้องเบิงแง่ง
บ่
เบิงหันมานี่ซอยกันครับผม
ตื้นบ่นี่
โอ้พร้อมลงสิเทปูนจะยึดอย่างดีดิ
ลวดเสียบบาทต้องหันเลียดออก
<laughs> ด้านโดมช่างก็ทำมาเหมือนเดิมนะครับโดมครับกำลังต่อครับพี่น้องโดมเราโดมชั่วคราวกำลังต่อเสาแล้วนะครับ สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ด้วยนะครับเด้อ FC ที่เข้ามาดูนะครับผม FC ช่างน้อยพาเพลิน มาขึ้นไลฟ์สดมาขึ้นครับพี่น้องไลฟ์สดมวนแห้งครับผมมาขึ้นไลฟ์สดมวนแห้ง ตอนนี้มาเบิงสร้างกำลังตั้งเสาเทคานครับผม วันนี้น่าจะได้เทคานครับพี่น้องวันนี้น่าจะได้เทคานนะครับ เริ่มเร่งมือแล้วครับผมนะใครดอกหลายคนมานักมาในดอกหลายคน ใส่เสาผิดพี่น้องว่านใส่เสาเนี่ยว่านพี่น้อง คนละหนามันก็มางามมันก็ได้เปลี่ยนใหม่ เมื่อวานใส่เสาเสร็จทุกต้นแล้วนะครับเมื่อวานรอเทคานอย่างเดียววันนี้ ใส่ผิดไปเลยใส่ไหมครับพี่น้อง
ค่อยโยกเลยว่าให้มันลง มาลงดอกกันบ่แต่วันบ่ แรกมันเจ้ามันเปียก
แตกได้ดิ น้ำก็เริ่มมันแล้วพี่น้องน้ำก็เริ่มแห้งแล้วนะครับผมเพราะว่าไม่ตก3 วันแล้วน้ำเริ่มแห้งแล้วนะครับ ครับผมเสา น้ำเริ่มแห้งแล้วครับพี่น้อง ก็ได้เฮ็ดฮอดนี่แหละครับพี่น้องก็ทำถึงนี่แหละ ทำถึงนี่ก่อนนะครับ ทำถึงนี่ก่อน แข็งแข็ง
เว้ยเจ้าจองลงบ่หรือจังได๋เนี่ย แบกไปยังไงที่ไหนลงไหนลงตังกงนี่น่ะ เอาดอกน้อยเอาดอกน้อยเอาดอกน้อย
สูงและแข็งและทนครับผม
เอาดังขึ้นมากันนะลูก ลงแล้ว ลงแล้วลงแล้ว
อัปเดตให้พี่น้องเบิ้งครับผมมาอัปเดตทุกวันนะครับผมอัปเดตความคืบหน้าครับผม แล้วก็มาเบิ้งมาแย่งน้ำซางพร้อมครับพี่น้องมาดูแล ใบงานมาเบิ้งนะครับเนาะมาเบิ้งน้ำซางน้ำครับผม ว่าสร้างเหตุแบบใดแบบใดครับพี่น้อง
ต้องมัดไม่แข็ง
ช่างทำกำแพงนะครับ
เอามามัดเอามามัดเอามามัด
ตอนนี้อากาศดีเลยพี่น้องนะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาอีกแล้วครับผมแต่ก็ดีอย่างนึงบ่ตก ช่างสิเร่งเทคานให้แล้วครับผมเร่งเทคานแล้วก็รีบใส่แผ่นให้เสร็จฝั่งนี้ สุดที่มองดินสุดดินครับพี่น้องสักก่อน แล้วก็จะไปทำฝั่งนู้นก่อนนะครับ
หลายคนหลายเคียงกัน เอาสุดเข้าไปดิ
ครับจะทำสุดตรงนี้ก่อนนะครับ ทำสุดด้านนี้ก่อน นี่ครับทำสุดด้านนี้ก่อนก็จะไปทำฝั่งด้านกำแพงด้านหน้าลุงไส้ครับพี่น้อง เพราะว่าตรงทางนี้มันฝนตกน้ำยังไหลอยู่ครับพี่น้อง แต่ไข่เก่าๆอยู่ครับผมน้ำเริ่มแห้งแล้วครับเริ่มแห้งแล้วนะครับผม เริ่มแห้งแล้ว ก็ต้องล่อถมดินไปแค่ก่อนครับผมให้แมคโครเดินได้ก่อนเพิ่งจะได้ทำต่อนะครับผม คอยเรื่องคอยชมด้วยกันครับพี่น้องช่างน้อยอัปเดตให้ดูทุกวันครับพี่น้องคอยชมกดติดตามเป็นกำลังใจช่องช่างน้อยพาเพลินเนี่ยนะครับเด้อเป็นกำลังใจทีมสร้างน้ำครับพี่น้อง แล้วก็มาดูแลช่วยบอสครับผมเป็น บางแย่งเป็นหูเป็นตาซอยกันครับพี่น้อง หูเป็นตาซอยกันก็เบิ่งน้ำสร้างพี่น้องไว้ไงมาดูช่วยช่างครับผม เบิ่งช่วยสร้างเนี่ยท่านไหนบดีก็ เบิ่งน้ำสินะครับ ไปดูการต่อเสาทำโดมนะครับตอนนี้ขึ้น9 เมตรแล้วนะครับผม ต่อเสาเสร็จแล้วเหลือเสาสุดท้ายครับเหลือเสาสุดท้ายพี่น้อง โอ้วันนี้ว่าจะได้ขึ้นโค้งยังมั้งนี่ นั่นบ่ เริ่มขึ้นโค้งแล้วโอ้ยาวเนาะ ปาดต่อเสาแล้วก็โอเคอยู่
น้ำไหล
ครับ พี่น้องเบิ่ง ในคลิปพี่น้องว่าเสาเป็นไงตอนนี้เสาใหญ่ได้ครับผมดูจ้ะ เบิ่งในคลิปก็จะมันหน่อยนะแม่เนาะบัดเบิ่งเมื่อเบิ่งจริงๆมันใหญ่เลยครับพี่น้องเห็นบ่ใหญ่มากนะครับผม นี่ครับใหญ่มากนะครับผมหนาแล้วก็หนาด้วย มันในคลิปคือจังหวะมันหน่อยมาหน่อยเลยครับผมถือว่าโอเคอยู่ครับพี่น้องถือว่าโอเคอยู่5 ต้นรับน้ำหนัก วันนี้จะได้ขึ้นโค้งนะครับผมรอลุ้นรอชมนะพี่น้องเนอะขึ้นโค้งนี่ก็แป๊บเดียววันนะแม่เนาะ
แป๊บเดียว
แต่ว่าอันฝนจะมากวน
ควร
<laughs> ครับผมเราลุ้นเราชมโดมชั่วคราวของเรานะครับ มาเป็นกำลังใจให้สร้างวันอาทิตย์สร้างเอาประโยชน์ได้พี่น้องไม่หยุดนะครับช่างลุยเต็มที่ เพื่อแสงทองฟินแลนด์ของเรา ขอบคุณสร้างหลายๆเด้อ สำหรับกับเขามาเป็นกำลังใจนี่นะครับผมกำลังต่อพี่น้อง
ไหนย่อค่ะ
เงาครับน้องแม่เนาะ กำลังต่อโครงนะครับผม
เพราะว่ามันยื่นออกไป2 เมตรยื่นออกไป
โอ้เยอะเราจะไปจากซอไป ก็ได้เฮ็ดจ็อกกี้ป่ะวันนี้ข้างหน้า
ว่าน่าสิเฮ็ด
อ๋อมันพอมันยืดออกไปแล้วเนาะ อ๋อครับผม นี่ครับพี่น้องตอนนี้กำลังต่อเสาโครงอันนี้ยกข้างๆนะแม่นบ่ อันนี้จะอยู่ข้างๆสองข้างนะครับผมตัวนี้ ข้างอยู่ข้างยาวข้างทางยาวขวางครับผมขวางขวางขวางโอ้ยหลายเพียงเราชมพี่น้องเราชม ช่างกำลังต่อแล้วครับ โดมชั่วคราวเรากำลังขึ้นโครงแล้ววันนี้น่าจะขึ้นเสร็จนะครับวันนี้ ขึ้นโครง มาตรฐานช่างมาตรฐาน วันอาทิตย์ก็ไม่หยุดลุยงานแต่เช้าเลยเพราะว่าเพิ่นยานฝนมากเฮ็ดงานบ่ได้ครับพี่น้อง เพราะไฟกับแบบนั้นบ่คือกัน
มันก็เลยไหล
อันแรกไปต่อเสาตัวนั้นก่อน เดี๋ยวสิเคลียร์ตัวนี้ค่ะไปเอาเสาขึ้นใส่กันต่อก่อนไป เดี๋ยวไปมาเคลียร์นี่คน
จะต่อเสาให้เสร็จก่อนนะครับ วันนี้ก็ที่ได้เข้าไปจังหวัดมุกดาหารครับพี่น้องไปธนาคาร ไปทำธุระให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับวันนี้ ไปทำธุระให้บอสนะครับผมเราหลุนเราชนนะพี่น้องเด้อ ไปทำธุระให้บอสไปธนาคารนะครับพี่น้องวันนี้จะไปธนาคารไปทำธุระให้ บอสบิ๊กนะครับผม วันนี้เราไลฟ์สดอยู่ที่จังหวัดยโสธรนะครับคืนนี้นะครับผมพี่น้อง ฝากซื้อบัตรจองตั๋วด้วยพี่น้องเด้อในตะไลฟ์รอบที่51นะครับเราไลฟ์สดอยู่ที่ จังหวัดยโสธรครับพี่น้อง ฝากซื้อบัตรจองตั๋วแอดมินเฮากำลังเตรียม standby ครับพี่น้องตอนนี้แฟนช่างน้อยกำลัง standby ขายบัตรอยู่นะครับผมฝากซื้อบัตรจองตั๋วจะได้เบิ่งได้หลายรอบครับพี่น้อง ในตะไลฟ์ครั้งที่51เราไลฟ์สดวันที่29นะครับผมเป็นวันอาทิตย์ครับผม ไอ้ดอกซางเพิ่นมีแต่ผู้หนุ่มๆครับพี่น้องช่างมีแต่หนุ่มๆไปคล่องมาคล่อง นี่คือกำลังต่อเสานะครับผมต่อเสา ครับผมกับประมาณนี้ครับพี่น้องเป็นช่างน้อยพาเพลินอัปเดต โครงการแสงทองฟินแลนด์ครับพี่น้อง อัปเดตให้เบิ่งซุมื้อครับพี่น้องอัปเดตให้ดูทุกวันนะครับผม ขอบคุณทุกคนเด้อที่เข้ามารับชมคลิปช่างน้อยพาเพลินขอบคุณหลายๆขอบคุณ FC ที่กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่างน้อยพาเพลินครับนะครับเนาะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ช่างน้อยพาเพลินแฟนเพจด้วยนะพี่น้องเด้อ ครับคลิปนี้ช่างน้อยพาเพลินจะขอฝากไว้เท่านี้ก่อนพบกันคลิปหน้าครับผมสุดท้ายนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับโชคดีมีชัยลำลำเรื่อยๆได้พี่น้องเด้อถือเลขถือเบอร์101ทุกคนครับผมผู้ใดชมคลิป